มาเบิ่งเด้อพี่น้องชมรมจักรยานปั่นจักรยานมาเก็บผักหวาน <laughs>
โฆษณา
หมากหยังน่ะ
สวนหมากหวานครับหมากหวาน
หมากผักหวานบ่
หมากผักหวาน
เอามันคือสุก
อันนี้ตัดมันออก
มาเบิ่งเด้อพี่น้องชมรมจักรยานปั่นมาเที่ยวสวนผักหวานเขาเจ้า
ขอเลยเด้ขอไปเลยเด้
ขอเลยไปน่ะ
ขอแล้ว
แม่นบ่ล่ะ โอ้มันสุกเลยตัวนี้
เพิ่นอยู่ดีเด้อ
นี่เด้อเจ้าของสวน
สวนอยู่นี่เด้อ
โอ้
ท่านน้องผมก็ได้หาต้น
สวนผักหวาน
แต่ว่ารุ่นนี้แล้วผมก็รุ่นนี้แหละ
ฮะ
แต่ว่าบัดนี้ช่วงมันตายแล้วต้น
หน่วยกำลังสุกเพิ่นก็เฮ็ด
ในคือหมากกง
กิจกรรมปั่นเชิงนิเวศเที่ยวสวนผักหวานอำเภอคำม่วง
บัดนี้เฮาไปเอาใส่ดินใต้
อันนี้กำลังสุกตัวนี้
ตาตัวนี้
โอ้หุ่นดกอากลากอยู่หุ่น
ไฟใหม่บ่ค่อยตาย
หาเราคนเก็บกินยอดอ่อนเสยอยู่
ขีดละ4 บาท
โอ้
โลละ300เลยแหละ
อยากจะพาไปเบิ่ง
ขายโล
หมากผักหวานกำลังสุก
โลหนึ่ง300ขายเป็นสี่
โอ้อันนี้หมากผักหวานเด้อพี่น้องมาเที่ยวสวนผักหวาน นี่คือหมากผักหวานจะเป็นสิครับกำลังดกสุกก็มีหน่วยดิบก็มีอันนี้คือสิแม่นต้นพันธุ์ครับเพิ่นเดี๋ยวตัวนี้เป็นหน่วยอันนี้เอาพันธุ์ได้แล้วปาดปาดปาดนั่นคือผักหวานโอ้อันนี้ก็หน่วยดิบกำลังบ่ทันได้สุกนี่ตัวนี้ก็ดกอากลากยอดก็มีตอนนี้อันนี้ของอำเภอคำม่วงครับเป็นเฮ็ดกิจกรรมปั่นท่องเที่ยวมาชมสวนผักหวานเพราะว่าเพิ่นส่วนนี้เพิ่นปลูกผักหวานนะครับปลูกผักหวานป่าขยายพันธุ์ไว้แต่ว่าส่วนพันธุ์ผักหวานมันสิสูญเสียไปอยู่ภูเขานะครับเพิ่นก็เลยเฮ็ดอนุรักษ์เอามาปลูกเป็นธุรกิจอาหารก็ได้นะครับนี่คือผักหวานนะครับเดินนี่ป่าใหญ่พอสมควรแม่นเบิดกับคือที่แม่นเพิ่นหูดใบมันดอกไว้ให้มันปงยอดต้นไหนเป็นหน่วยก็จงไว้เอาพันธุ์มันตอนนี้นี่ก็เป็นยอดปงพอดีสุดยอดผักหวานป่าว่าซั่นอ่ะพาพี่น้องรับชมไว้สำนึกกันครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวนผักหวานป่าครับหมู่ไปปั่นจักรยานไปต่อแล้วครับอ๋อมื้อนี้ก็มาเลาะปั่นคือเก่า พูดหมู่ เขาเจ้าพาเฮามาหยังก่อ
มาเบิ่งผักหวานมันเนาะ
ฮะ
เบิ่งผักหวาน
เบิ่ง
ท่านนายก
เบิ่งผักหวาน
ผักหวาน ไปหา แต่เฮาบ่เคยเห็นผักหวานก็มาเบิ่ง ผักหวาน ผักหวานป่า
ชิมได้ครับ ตอนนี้กำลังหวานพอดีเลย
เหรอ
ผักหวานป่า
แดดกำลังส่องหวานเลยยอด
ตอนนี้เฮาอยู่อำเภอหยังก่อ ฮะ อำเภอคำม่วงบ่ โอ้ คำม่วงนี่มีผักหวาน
ถามเมียอุปถัมภ์เขาแล้วมันทางเขาไปยากเด้อ
ฮะ ว่า โอ้ สุดยอด สุดยอดเลยนี่ นี่ เอา เพิ่นจัดปั่นท่องเที่ยวชมรมชมสวนผักหวานอำเภอคำม่วง
ผักหวานป่า เออ เคยเห็นไหมพี่ชวน
เห็นแล้วมาม่าผักหวานน่ะ
เห็นผักหวานไหม
อันนี้ผักหวานนะ พอวุฒิรู้จักต้นผักหวานไหม ต้นผักหวานนั่นนี่นะ
เอาไป ไปเอาไป
เอาเส้นทางอ่ะ ปั่นทดสอบเส้นทางไม่ได้มาอย่างนี้เลยเนาะ
มันทีหลายมันก็ออกดอกออกยอดบ่ดี มันแข่งกัน
โอ้ หลาย
ไม่ต้องห่างกว่านี้หน่อย
ปั่นท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ชมสวนผักหวาน
หากมันไหน
อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์
งามนะ ดินไม่ออกมันดินดีอะ มันเป็นดินทรายนะ มันดินเนี่ยนี่ ดินดง เขาเอิ้นดินดง
บ่
แถวผมเป็นดินทราย ดินดง เบิ่งต้นยางมันหยังเหมือนดงบ่ดงอะ ดงป่ายางคักเลย แถวนี้ ต้นยางเก่าขึ้นอยู่แถวนี้
ดงป่ายาง
ป่าดงดิบคัก
โอ้ นี่หม่องป้ายเพิ่น สวนผักหวานป่าว่าซั่น
ได้ปวดเยี่ยวกับทั้งคนเด้อ 300 โล น้ำไหลหมดแล้ว
เออ มา มาพี่ล่ะ ปั่นท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ชมสวนผักหวาน สวนผักหวานเพิ่นห้วยเรียบ
เด็ดเอาไหม ปลาไหล นี่ เด็ดไปแกงมาจักสี่ห้ายอด ไปแกงใส่เห็ดบด
เพิ่นมีไข่มดแดงให้พร้อมได้หรอวะ
มีไข่มดแดง
ผลไม้ ผลไม้ ไปที่นี่เอา
อุ่น โอ้ย นี่คือบรรยากาศ ปั่นท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ชมสวนผักหวาน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ <laughs> เออ มันก็ม่วนดีสนุกดี เที่ยวกับธรรมชาติ
สำหรับวันนี้นะครับ มาปั่นจักรยานดูผักหวานครับ
นี่คือสวนผักหวาน
หมากผักหวานนะนี่ แกงก็ได้ ถ้ามัน
โอ้ ผักหวานกำลังเป็นหน่วย
จ้า
โอ้ หมากผักหวาน
กินก็ได้
กินก็ได้ <laughs> เป็นตาแซ่บเลย
กินได้อีหลี
กินกับๆ อยู่
มา
มาเที่ยวสวนผักหวานก็ได้กินหมากผักหวานว่าซั่น
ต้นบักใหญ่ๆ ปานนี้
เอ้ย พูดล่ะ โอ้ สวนใหญ่เติบ ไปพี่น้องรับชมสวนผักหวานไว้ส่ำนี้ก่อนครับ จักเพิ่นสิพาไปไสต่อ ปั่นท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
แกงได้
ของอำเภอคำม่วง
จ้ะ
บ่ทันได้เก็บติครับนี่
ไปแล้วครับ
เก็บจ้ะ